บริษัท พี.ที.อี. อินเตอร์กรุ๊ป จำกัด โดยดร.ฐาคณิษฐ์ พรทองประเสริฐ ประธานกรรมการร่วมเป็นเกียรติในงานแถลงข่าวการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ ในการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ภายใต้แบรนด์ PHILIPS ที่ห่างหายไป โดยพร้อมกันนี้มือถือ PHILIPS ได้เตรียมกลับคืนชีพอีกครั้งหวังครองใจตลาดกลุ่มเป้าหมายของคนรุ่นใหม่ พร้อมรองรับเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือถือฤกษ์ดีเปิดตัว PHILIPS Smartphone New Series S6122 และ S6133S ในราคาที่จับต้องได้ พร้อมสเปคเครื่องสุดล้ำเข้าถึงทุกเพศทุกวัย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ให้ชีวิตของคุณลงตัวทุกวัน
ฟิลิปเนี่ยนะครับเขาเคยทำโทรศัพท์มือถือมาเมื่อปี 1990 30 ปีที่แล้วนะครับก็ว่างเว้นจากการทำโทรศัพท์มือถือไปนานนะครับ ครั้งนี้ ทาง PHILIPS เนี่ยก็มา เปิดตลาดในประเทศใหม่อีกครั้งจริงๆแล้วเขาเปิดตลาด ไปหลายประเทศนะครับที่ผมรู้ก็มีรัสเซียมียุโรปอะไรเนี่ยนะครับก็ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยก็มาร่วมกันกับบริษัทผมเนี่ยนะครับก็มา ทำตลาดกับ PHILIPS อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากบริษัท PT อินเตอร์กรุ๊ปของเราเนี่ย เปิดมามากกว่า 25 ปีแล้วนะครับแล้วก็มีลูกค้าทั้งประเทศเนี่ย 3,000 กว่ารายนะครับดังนั้น บริษัท PT เนี่ยก็มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจด้านมือถือนี้อยู่นะครับ การที่ PHILIPS มาทำงานกับบริษัท PT Intergroup เนี่ยมันก็สามารถปูตลาดทีเดียวได้เลยทั่วประเทศไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องมาอะไร PHILIPS สมาร์ทโฟนนะครับ จริงๆแล้วของ PHILIPS เนี่ยอย่างที่โชว์ไปวันนี้เขาคือจะมีนวัตกรรมที่เป็นตัวฝา flip ขึ้นมาด้วยนะครับซึ่ง จริงๆต้องบอกว่าสเปคเขาว้าวมากๆครับกล้องเนี่ยเขาใส่มากล้องหลังเนี่ย108 ล้านพิกเซลเลยซึ่งถือว่าสูงที่สุดใน อุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือในขณะนี้นะครับแต่ว่ารุ่นที่เอามาเปิดตัวเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Mid to Low อยู่นะครับคือ เปิดตลาดตัวที่ประชาชนทุกคนเนี่ยสามารถ ซื้อได้ในราคาที่จับต้องได้ ครับก็จะเป็นเขาเรียกเป็นตัว entry อะครับคือตัว RAM 4/64 หรือ RAM 4/128 นะครับแต่ในอนาคตเนี่ยก็จะมีตัวสเปคแรงๆสูงๆมาอย่างแน่นอนครับ บริษัท PTE Intergroup เนี่ยนะครับก็เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือมาเนี่ยมากกว่า 26 ปีแล้วนะครับบริษัทขายปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านนะครับบริษัทมีคู่ค้าทั่วประเทศมากกว่า 3,000 รายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ เป็นบริษัทที่แข็งแรงลำดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ ดังนั้น การที่มาร่วมมือกับแบรนด์ Philips ซึ่งเป็นแบรนด์ global เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์สากลแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับ จึงเชื่อมั่นว่า ทางบริษัทจะสามารถนำสิ่งที่ดี มาให้กับประชาชน ได้ใช้งานในราคาที่ เหมาะสมราคาถูกด้วยครับ พูดบนเวทีแล้วครับว่าบริษัทของ Philips เนี่ยเปิดมามากกว่า 131 ปีแล้วนะครับ แล้วก็สินค้าเป็นที่รู้จักทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการที่ Philips มาทำโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ย ก็ขอให้เชื่อมั่นนะครับ ได้ว่าเขาไม่เอาแบรนด์มาทิ้งอยู่แล้วนะครับ เขาก็ต้องทำแบรนด์ให้ ดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับ อย่างที่ในห้อง เปิดตัวได้บอกแล้วว่าทาง Philips เนี่ยเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่า Health Care หรือ Medical Care มามากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่เขาทำมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ เขาเรียกเป็นเทรนด์ในอนาคตเป็นเทรนด์ใน future นะครับ เพราะว่า ประชาชนคนเนี่ยเริ่มมีอายุเขาเรียกสามารถมีอายุขัยที่ยืนยาวมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น การที่ Philips มาทำโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยมันแค่การเริ่มต้น ครับที่วันนี้บอกครับคอนเซปต์งาน The Magic of New Beginning นะครับมันเป็นแค่การเริ่มต้นของ Philips เท่านั้นเอง นะครับที่เอาโทรศัพท์มือถือมาด้านข้อมูลด้านข่าวด้าน ไร้สายการส่งข้อมูล แต่มันจะเชื่อมต่อในอนาคตที่เรื่องเกี่ยวกับ Health Care เรื่องสุขภาพของคนด้วยครับ
ครับผมก็ <coughs> วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับดร.ฐาคณิษฐ์ คนแก่นะครับ ที่ได้ <coughs> นำบริษัทของคนไทยนะครับ PTE นะครับเพื่อ มาเป็นผู้ แทนจำหน่ายแต่ผู้เดียวในประเทศไทยและในอาเซียนคือเอา มือถือสมาร์ทโฟน Philips มาเป็นผู้จำหน่ายในประเทศไทยและในอาเซียน ผมก็เชื่อมั่น <laughs> นอกจากเชื่อมั่นในดร.ฐาคณิษฐ์ ที่ได้ทำเกี่ยวกับ มือถือ ในประเทศไทยนี่มา 10-20 ปีมาแล้วก็ยังเชื่อมั่น ในแบรนด์ของ Philips นะครับซึ่งเป็นบริษัทเก่าแก่ของโลกนะครับแล้วก็ได้ผลิตอะไรต่างๆที่มีชื่อเสียงนะครับแม้แต่เครื่องมือแพทย์เขาก็ทำอย่างมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้น ผมก็เชื่อมั่นว่า มือถือสมาร์ทโฟน ของ Philips นี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ ที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่นิยม ของคนไทย ต่อไปอย่างแน่นอนแต่ที่ดีใจก็คือว่าเขาไว้วางใจ บริษัท ของคนไทยในประเทศไทย จำหน่ายได้ใน ในภูมิภาคนี้อีกด้วยนะครับ ผมก็เชื่อมั่นอันนี้ก็จะ เพิ่มเติมในการขยายตัวเศรษฐกิจ ของประเทศด้วยไทยด้วย ผมจึงสนับสนุนนะครับด้วยความเชื่อมั่นในศักยภาพของบริษัท PTE แล้วก็เชื่อมั่น ในคุณภาพของ PHIILIPS ครับ